เฮ้ยกดตึ้งนี่คืออะไรเนี่ยเอออ่ะถูกละไม่ต้องไม่เป็นไรไม่ต้องดับ ก็ ตอนนี้ก็เวลาประมาณสี่ทุ่มห้าสิบสี่นาทีนะครับ ตอนนี้พวกเราก็ว่างกันไม่มีอะไรทำ ตอนนี้ก็เลยนึกขึ้นถึงเพื่อนคนหนึ่งเราก็เลยเขียนเพลงเพลงนี้ขึ้นมาพอดีว่าผมเปิดเปิดไปเจอกับรถเพลงที่ยังเขียนไม่จบแล้วก็รู้สึกว่าโดนกับเพื่อนมากก็เลย เอามาให้เพื่อนๆกันช่วยกันแต่งฮะเดี๋ยวลองฟังดูแล้วกันนะครับยังไม่ได้ตั้งชื่อเพลงด้วยโอเค หาไป
คำคำเดียวที่ฉันยังต้องทนรอคงไม่พอที่ฉันนั้นจะเปิดเผยยิ่งตัวเธอทำเฉยเมยก็บอกแล้วเธอเฉยชาคงไม่มีหน้าเป็นเพื่อนกัน ฉันไม่อยากทิ้งความจริงที่มีอยู่ในใจให้มันลอยไปกับสายลม ที่ความลับมันคือของที่ว่าฉันต้องยอมทนกับการยังเป็นเพื่อนเธอ อยากบอกว่ารัก แต่ใจมันไม่ถึงจะบอกว่ารัก ไม่รู้จะเริ่มยังไงก็รัก ก็เราเพื่อนกันใช่ไหมฉัน คนหัวใจ อยากบอกให้รู้ไว้ทั้งหัวใจ ไม่อยากเป็นเพื่อนเธอ ไม่อยากเป็นเพื่อนเธอ
พอแล้ว ก็ผิดบ้างอะไรบ้างก็อภัยกันนิดนึงฮะเพลงยังไม่จบเพลงยังไม่เสร็จ
ไม่อภัยเลยคนร้องร้องไม่ได้
เดี๋ยว อ่า